สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาแล้วครับกับลุงโบ้channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินจุครับพี่น้อง จุเป็นเนื้อใหม่ๆ สดๆ ครับพี่น้อง เอามาจากเขียงใหม่ๆ ครับพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วกับ หรือว่า 30 กลีบเนาะครับพี่น้อง แล้วก็มีตับ เนื้อแบบสดๆ เนื้องัวน้อยครับพี่น้อง ผักแกล้มเฮาก็มีหลายอย่างหลายแนวครับ มีต้นหอม มีสลัด มีผักติ้วครับ มีผักกาดหิน โอ้ มีผักกะเดาครับพี่น้อง มีผักอีเลิศ แล้วก็มีถั่วพร้อมครับพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวแฮงครับพี่น้อง พร้อมกับแจ่วเพี้ยขมๆ ครับพี่น้อง อยู่ข้างหลังครับพี่น้อง ก่อนอื่นลุงโบ้ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบนำเนาะครับพี่น้องเนาะ มา มาครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ คำแรกแหกหมานมาก่อนครับพี่น้อง มีหั่นเป็น <coughs> ลูกเต๋านำครับพี่น้อง โอ้ คักครับพี่น้อง เนื้องัวน้อยครับ หวานๆ ฉ่ำๆ เลยครับ คุยกับแจ่วเพี้ยขมๆ มื้อนี้ลุงโบ้เอาดีใส่นำจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ ผักติ้วครับพี่น้อง ตามธรรมชาติครับ หายห่วงปลอดสารแน่นอนครับ บ่สะใจคือเอาช้อนซดครับ ผักครับพี่น้อง แจ่วเบิดก่อนนะครับพี่น้อง <coughs> จิ้มเบิดก่อนครับพี่น้อง เหลืออยู่น้อยหนึ่งครับพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้อง ในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับพี่น้อง ไปทางเพจเฟซบุ๊กนำเด้อครับพี่น้อง ลุงโบ้แฟนเพจครับพี่น้อง ลุงโบ้ในคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ